อยากเจอคนจะไลเอ้ยอยากเจอคนเชียงรายเอ้ยอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ ไม่มีเลยคนจริงใจอ่ะโอ๊ยแต่แม่จริงใจวันนี้แม่มาทำเมนูที่จริงใจแล้วใจจริงให้หนูดูง่ายมากเพียงแค่หนูมีแหนมนี่เอาแหนมมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่มีแหนมง่ายมากเลยบางคนก็ ข้าวผัดแหนมโอ้แม่ทำไปแล้วนี่นะแม่จะเอาแหนมมาทำอะไรวันนี้แม่จะมาแหนมผัดไข่หรือว่าไข่ผัดแหนมง่ายมากเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างวัตถุดิบหลักก็ต้องมีแหนมเอาแหนมที่เขาทำใหม่ๆอย่างนี้นะบอกแม่ค้าเลยหนูจะเอาไปผัดเขาจะรู้เลยว่าแหนมผัดน่ะคือแหนมประมาณไหนอายุประมาณไหนไข่ไก่พริกเหลืองต้นหอมและแม่มีเคล็ดลับนี้เลยอันนี้ตัดเลี่ยนได้ดีมากแอนแอนแอนดูซะก่อน ให้ลูกน้องไปเด็ดมาดูมันช่างเนาะ ถ้าไปเด็ดพริกขี้หนูมามันอยู่ มันอยู่ใกล้กันไง แม่หมูไม่เข้าใจเอามาทั้งนี้เลย นี่ อีกนิดเดียวมันถอนต้นมาเลยนะเนี่ย <laughs> ยกมาทั้งขนาดนี้นี่หนูใช้พริกขี้หนูนะลูกพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเสร็จเรื่องพริกเรียบร้อยแล้วเครื่องปรุงส่วนผสมกระเทียมที่แม่โขลกเมื่อกี้นี้กระเทียมน้ำตาลน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำมันพืชรู้เรื่องวัตถุดิบแล้วรู้เรื่องส่วนผสมแล้วรู้เรื่องเครื่องปรุงแล้วนี่แม่โขลกกระเทียมเมื่อกี้นี้เห็นไหม
Okay.
กระเทียมหนูต้องโขลกอย่างนี้เลยนะนี่
Okay.
กระเทียมไทยโขลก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 ให้มันแหลกๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบรอเลยว่าต้นหอมหั่นยังไงพริกหั่นยังไงแหนมทำยังไงขยำขยี้ยังไงเนาะไม่ได้ผัดง่ายๆนะผัดเข้าไปทั้งแท่งเลยยุ่งเลยทีนี้หนูหั่นท่อนแค่นี้พอนะลูก พริกเหลืองหนูไม่มีหนูไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าเกิดได้ใส่แล้วมันก็จะเพิ่มความหอมให้อีกสีสันก็สวยขึ้นมาอีก วิธีทำแหนมเนี่ยก่อนที่จะลงไปผัดนะอันนี้สำคัญนะไม่ว่าหนูจะซื้อแหนมเป็นรูปอะไรมาก็แล้วแต่หนูต้องขยี้มันก่อนลูกเนี่ยถ้าแหนมผัดจะมีลักษณะนี้นี่แต่ถ้าแหนมกินกับเดี่ยวๆเพียวๆอ่ะ แนะนำเป็นแหนมที่เขาห่อเป็นสามเหลี่ยมเป็นคำๆอ่ะแล้วสีมันจะกำๆอันนั้นอ่ะหนู หนูซื้อมากินเพียวๆได้เลยแต่ถ้าผัดหนูต้องเอาเป็นแบบนี้เนี่ย
Okay.
เฮ้ยเฮ้ยอยากเข้าฉากสิท่าอยากเป็นพระเอกไง ถ้าเกิดว่าหนูไม่เข้าใจหนูถามแม่ค้าเลยว่าหนูจะเอาไปผัดหนูไม่เอาแหนมเปรี้ยวนะหนูเอาแหนมใหม่ๆอ่ะถ้าแหนมเปรี้ยวเดี๋ยวผัดแล้วมันจะเปรี้ยวเกิน หลังจากที่แม่ชิมแหนมแล้วแม่รู้รสชาติของแหนมเลยนะเวลาหนูจะผัดก็เช่นกันหนูต้องรู้จักวัตถุดิบว่ามันเค็มขนาดไหนแหนมอันนี้มันหวานขนาดไหนมันเปรี้ยวขนาดไหนแล้วพอเราผัดเราปรุงแล้วเราจะได้รู้แม่ชิมแหนมอันนี้เปรี้ยวน้อยเค็มนำเวลาปรุงเราก็จะได้ใส่น้ำปลานิดเดียวไปดูกันเลยจ้าโอ้ยมดกัดคันไปหมดเลยมดมันมากับพริกนี่อิงุ่นดูที่เนี่ยไปเด็ดมันยังไงถึงไม่เห็นเจอพริกอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออ ถ้ามียกมือขึ้น กูแอบร้องไง มาแล้วจ้าถ้ามีคนดีๆยกมือขึ้นแม่จบตรงนี้เมื่อกี้นี้มาผัดกันเลยจ้ามาดูเทคนิคว่าแหนมผัดไข่ของแม่เนี่ยเทคนิคดีๆตรงนี้นะแม่ขอบอกเลยว่าถ้าไม่ดูให้จบไม่รู้จริงๆว่าทำไมมันหอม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 มันจะไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นแหนมหรือกลิ่นกระทะหรือกลิ่นเหม็นอะไรทั้งสิ้นหอมอย่างเดียวหอมจริงๆอันดับแรกเลยนี่ หนูใส่น้ำมันไปก่อน ใส่กระเทียมที่เราโขลกอย่าใส่น้ำมันร้อนนะเหมือนที่แม่บอกไว้หนูต้องนี่เลย น้ำมันอ่อนๆน้ำมันร้อนอ่อนๆนี้ผัด ช่วงนี้แม่ ฝึกทำอาหารเพื่อที่จะพูดเลยแม่จะไปต่างประเทศแล้วนะแม่จะไปสอนในต่างประเทศแม่ก็เลยฝึกหัดฝึกใหญ่เลยภาษาวันนี้แม่หัดฝึกภาษาฝรั่งเศสจ้าคล่องป่อเลยไม่ต้องห่วงเลยละถามได้ถามมาตอบได้หมดอ่ะ
สวัสดี
บ้องชู
น่ารัก
บ้องแบว
โง่
บ้องตื้น
จระเข้
บ้องตัน
แล้วกัญชา
บ้องไม้ไผ่
อยู่ที่ไหน
หลังบ้านแม่นุ่นว้าว <laughs> แต่ตาตอนเนี้ย นี่ผัดกระเทียมให้หอมอย่างนี้นะเห็นไหมเราไม่ใส่ไข่ก่อนนี่เราใส่อันนี้ลงไป เปิดไฟอ่อนๆนะลูกนี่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 หนูผัดแหนมไปให้เข้ากับกระเทียมอย่างนี้เลย
Okay.
เหตุผลที่แม่ต้องใส่พริกเหลืองหนูดูนะ อย่าใส่ก่อนขึ้นแค่สวยอย่างเดียวไม่ได้หนูต้องใส่ผัดลงไปพริกเหลืองนี่นะเวลาผัดมันโดนความร้อนนะมันออกเผ็ดนิดๆแล้วกลิ่นมันจะหอมมากใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้าแหนมมีรสเค็มอยู่แล้วแม่ขอใส่นิดเดียวพออย่างนี้นะ
Okay.
ปรุงปรุงไปอย่างนี้นะอย่าเพิ่งใส่ไข่ น้ำมันหอยจ้า แล้วก็ผัด อุ้ยทำไมมันแฉะจังไงหนูสงสัยใช่ไหม ให้น้ำมันวิ่งมาตรงกลางดูดู แล้วเกลี่ยตรงนี้ไปเราไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มบางคนคิดว่าเราต้องใส่น้ำมันเพิ่มไม่ต้องเลยนี่ น้ำตาลทรายจ้า ต้นหอมจ้า จานจ้าโอ้ย บองชูกะลุโมโตโลนุก็นักชุบปะดกินแล้วกินแล้วอยากกินแล้วอ่ะโอ๊ย ไม่ต้องไม่ได้เชิญคำเดียวสั้นๆ โอ้โหนี่อันนี้คือเทคนิคดีๆของแม่สดจากไร่ใหม่จากต้นเด็ดเลยค่ะเด็ดลงไปนะลูกเนี่ยอันนี้เด็ดแล้วก็โยนลงไปโอ้ยน่ากินสีสันก็สวย อืออันนี้ตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยแม่ขอเม็ดนึงนะ แน่ใจนะโอ้โหอันนี้ อือนี่ หนูจะโรยพริกไทยก็ได้ไม่โรยก็ได้วันนี้แม่มีพริกขี้หนูแล้วเผ็ดร้อนพอแล้วเพราะแม่เองก็เผ็ดไม่ใช่น้อย เอาพริกขี้หนูพอ อือหือแซ่บแซ่บ ให้สองนิ้วเลย คำคำได้ไหมแม่บอกคำเดียวสั้นๆ อืมอร่อยว่ะ อร่อยเลยนะ นี่อุตส่าห์ไม่บอกเทคนิคหมดนะอืมถ้าผัดด้วยน้ำกระเทียมดองนี่อร่อยอ่ะ ยั่วๆจ้า อุ้ยเรียบร้อยแล้วตัดเลี่ยนนี่ดีจริงๆเลยแม่เคี้ยวพริกขี้หนูหูเหออู้หมดเลยอู้หูอื้อโอ้จะหูอื้อได้หูอู้งงเว้ยแม่บอกรสชาติเลยดีกว่ามันเด็ดจริงๆเด็ดมากมันหอมพริกเหลืองด้วยแล้วมันหอมที่แม่เอากระเทียมลงไปผัดกับแหนมเค็มหวานและแอบเปรี้ยวนิดนึงส่วนความหอมเนี่ยไม่ต้องบอกเลยหอมจริงๆแล้วมันนัวมากอันนี้หนูจะกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วกินกับข้าวต้มแห้งๆนะสุดยอดจริงๆลองไปทำดูสุดยอดมากแม่ขอบอกว่าสุดยอดมากเลยบ้องชู รักหนูนะบ๊ายบาย โอ๊ยลืมได้ฝากช่องเลยบองสเลเนียงเบงสเลนองอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะช่องกับข้าวกับตาบ๊ายบายคอยสิรักเจ้าเด้อไปแล้ว กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยอุ้ยลืมอุ้ย